ฮวงจุ้ยสี่ทิศเป็นแนวคิดพื้นฐานของศาสตร์ฮวงจุ้ยที่เกี่ยวข้องกับการจัดวางตำแหน่งและทิศทางของสิ่งต่างๆเพื่อเสริมพลังงานที่ดีและลดพลังงานที่ไม่ดีโดยหลักๆจะใช้สัญลักษณ์ของสัตว์สี่ชนิดแทนทิศทั้งสี่ ได้แก่ ทิศเหนือเต่าดำเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและการปกป้อง ควรเป็นพื้นที่สูงหรือมีสิ่งค้ำจุนเช่นกำแพงอาคารสูงหรือภูเขา หากด้านหลังโล่งอาจทำให้ขาดการสนับสนุนและโชคลาภไม่มั่นคง ทิศใต้ หงแดง เป็นสัญลักษณ์ของโอกาสความเจริญรุ่งเรืองและชื่อเสียง ควรเป็นพื้นที่เปิดโล่งเช่นสนามหญ้าถนนหรือลานกว้าง ถ้าด้านหน้าถูกปิดกั้นมากเกินไปอาจทำให้ขาดโอกาสและการเติบโต ทิศตะวันออกมังกรเขียว เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจ ควรมีสิ่งปลูกสร้างหรือภูมิทัศน์ที่สูงกว่าด้านขวาเช่นอาคารต้นไม้หรือเนินเขา การเสริมมังกรเขียวที่ดีช่วยส่งเสริมโชคลาภและความสำเร็จ ทิศตะวันตก เสือขาว เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความแข็งแกร่ง ควรมีโครงสร้างที่ไม่สูงเกินไปเพราะถ้าเสือขาวสูงเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งหรืออุปสรรค หากด้านขวาต่ำหรือขาดสิ่งป้องกันอาจส่งผลให้โชคชะตาไม่มั่นคง หลักการนำไปใช้ในบ้านและที่ทำงาน ด้านหลังบ้านหรือที่ทำงานควรมีสิ่งค้ำจุนเต่าดำด้านหน้าควรเปิดโล่งและปลอดโปร่งหงแดง ด้านซ้ายควรสูงกว่าด้านขวาเล็กน้อยมังกรเขียว เวอร์ซัส เสือขาว ศาสตร์ฮวงจุ้ยสี่ทิศนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทั้งบ้านที่ทำงานและแม้แต่การเลือกทำเลเพื่อเสริมดวงชะตาและความสำเร็จในชีวิต